หนุ่มรุ่นน้องไม่อยากเป็นชู้ เพรียวสาวสวยคมเข้มทำงานที่ต่างจังหวัด ส่วนสามีทำงานที่กรุงเทพ เพรียวเป็นหัวหน้าฝ่ายและมีพนักงานรุ่นน้อง ซึ่งเป็นหนุ่มน้อยชื่อว่าแจ็ค แจ็คจะเป็นคนที่พูดจาดีและคอยเอาใจใส่เพรียวมาก ทำให้เพรียวหลงใหลและเผลอใจมีความสัมพันธ์กับแจ็ค เพรียวกับแจ็คมีความสุขอยู่ด้วยกันผ่านไปสองปี เพรียวก็ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ และเพรียวต้องกลับไปอยู่กับสามี เพรียวจึงบอกเลิกกับแจ็ค แต่แจ็คกลับร้องไห้บอกว่าทำใจไม่ได้ และขอให้แจ็คกับเพียวคุยแชทกันเหมือนเดิม ผ่านไปเพียงหนึ่งเดือน เพียวทักข้อความไปหลายข้อความ ก็คือแชทหนักขวา แต่แจ็คก็ตอบเพียงคำว่าครับ เพรียวอดทนไม่ไหวจึงแชทไปบอกว่าจะเดินทางไปหาแจ็คที่ต่างจังหวัด แต่แจ็คกลับตอบว่า เพียวไม่ต้องมาหาแจ็คแล้ว แจ็คบอกว่าเขาไม่อยากเป็นชู้ และแจ็คก็มีผู้หญิงคนใหม่แล้ว